49 99 บาทจ้ะ
4999
99อันนี้จะ299
299 399
จ้า
อุ้ยตัวใหญ่มากนู่น
มองไม่เห็นแล้วตัวใหญ่อะ
โอ้ยตามทางก็จะมีบายสีตลอดทาง
จุดคัดกรอง
ทหารอเมริกัน เป็นทหารหญิงอเมริกันรูปสวยเลยอ่ะ
ขอตังค์ด้วยนะ
สาธุสาธุ
ทำรูปสวยเลยว่า
ครับ
ที่เรามาไหว้ที่ไหม
ประเทศไม่ได้
สวัสดีค่ะ
แม่มาไหว้แม่แม่ตามมอเตอร์ไซค์แม่ไปจอดแล้วคุณนะแม่ให้ผมไปจอดนะแม่ไปจอดหน้าวังเลย
ค่ะ
ลานปูนใกล้ทางขึ้นหน้าวังให้แม่
แล้วของบูชาล่ะเฮาบูชาตรงไหน
ไม่อยู่เขาแม่อยู่เขาเลยมีหมด
อ๋อจ้ะ
แม่ตามมาก็ตามเลยครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่เห็น
มีคนพาไปเนาะ
มันพูดแล้วมันพูดอีสานได้หนูบอกเอ๊ะพูดอีสานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับ
โอ้ยทางเข้ามาก็มีของขายเนาะ
โตกับมันโตมัน
เรื่อยไป
มึงไม่เอาจริงป่ะขอโทษ
ขอโทษ
ในสดที่ในเสือพาถ้าอยากได้ก็ส่งไปได้
<laughs> ค่ะ อันนี้ทางเข้ามานะก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่เล็กอยู่ที่วัดคำชะโนดเนาะวังนาคิน จังหวัดอุดรธานี เข้ามาทางนี้นะแม่เล็กมาจอดรถข้างหลังนะเขาพาเข้ามาจอดนะเหมือน นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะคะ มาถึงนั้นเราก็ไปรับบัตรคิวก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปไหว้
ไปไหว้พระก่อนไปไหว้พระ
อยากมีของแม่
โอ้ยมีแต่ของสวยๆงามๆของเล่นไม่ได้หรอกไปไหว้พระก่อน
ด้วย ของแม่
เร็ว ไหว้พระก่อนเร็วๆเด็ก
ข้างในจะมี 49 ขึ้นไปค่ะ
อันข้างหน้านี่เท่าไหร่นะคะ
49 99 บาทจ้ะ
49 99
อันนี้จะ299
299 399
จ้า
รายงานโชคลาภ
ได้ค่ะพี่
อันนี้เวียนไหมนี่แล้วไงไม่เวียน
ของใหม่หมดเลยนะพี่ใหม่ๆค่ะทำกันใหม่ๆเลย
และอันนี้อะไรคะ
อันนี้จะขอพรทั่วไปเปิดทรัพย์สีทิศสีทาง299โชคลาภอันนี้จะเป็นเสียงใหญ่ เงินงานโชคลาภก็ขายได้
การงานโชคลาภ
สวยจัง
ข้างในจะเป็นทรัพย์ใหญ่นะคะพี่มาดูได้ค่ะ ปู่ย่าก็ดีนะคะพี่ปู่ย่าก็สวยค่ะ พี่เหมียวเก้าเสียนเราเหลือ
จับทูบเสียงโชคเลยค่ะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นปางกำไลค่ะ
ปางกำไล
จะเป็นเสียงเดียวเสียงติดเป็นในปู่ย่า ปางกำไล ทำมาค้า
ปางกำไลทำมาค้าขึ้น
ใช่ค่ะ อันนี้ ถ้าเราตั้งร้านขายของเอาไปบูชาที่หน้าร้านได้นะพี่
อ๋อเอากลับไปได้ใช่ไหม
กลับได้ค่ะมาปูพวง
แล้วอยู่นานไหมถึงว่า
อันนี้เป็นใบตองอะเนาะมันก็จะได้ 3-4 วันละค่ะเต็มที่แล้ว
แต่ก็ร่วงโรยไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะก็ถ้าแห้งถ้าจะเป็นสีน้ำตาล เป็นสีใบตองแห้งเนาะ ก็จะสวยอีกแบบนึง
แต่ก็เอาไว้นี่ก็ได้ก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้
จ้าเราถวายไว้นี่เลยก็ได้ จับทูบเลยค่ะหนึ่งอันทูบเสียงโชค
เสียงโชคมา
จะให้แทนเงินทอน1 บาท อันนี้ไปไหว้ต้นมะเดื่อยักษ์ตรงนั้นจะเป็นคลังขุมทรัพย์พญานาคเราไปขอทรัพย์เบิกทรัพย์กับปู่กับย่าตรงนั้นนะคะ
เราไม่เห็นแต่ว่าเราก็รู้คนมีจริง ใช่
740 ค่าของ700
อันนี้ชุดของแม่เล็กกับพ่อเองนะ นี่อันนี้ชุดนี้เลย699นี่ เรามาถึงแล้วนะคะแล้วก็มารอจับบัตรคิวนี่แม่เล็กได้คิวที่33รอคิวนะคะ 8:30 นเขาจะเปิด
โอ้เดี๋ยวเขาจะมีคนนำ
วันนี้ที่อุดรอากาศดีดีอากาศเย็น
ลมมาเย็นเลย
หนาวเช้าเช้าหนาวมากเย็นๆเนาะอากาศเย็นมาก เราใส่เสื้อแขนยาวเลย
ยังไม่ทันไหว้พระหนาวเลยพี่
หนาวแล้ว
วัดอุณหภูมิ
เดี๋ยวเลยครับทุกคนต้องมีบัตรคิวนะครับอย่าลืมบัตรคิวนะอย่าลืมบัตรคิวนะ ทุกคนลืมบัตรคิวไม่ได้เข้าบอกไว้ก่อนนะอย่าลืมบัตรคิวนะครับ ใครลืมบัตรคิวไม่ได้เข้าใครลืมบัตรคิวไม่ได้เข้าบอกไว้ก่อนไม่ได้บอกไว้นะ บัตรคิว
ใครลืมบัตรคิวไม่ได้เข้าเด้อ เขาบอกงี้น้องภูมีบัตรคิวไหมครับ น้องภูมีบัตรคิวไหมครับ ต้องถอดรองเท้านี่ไหม จุดวางรองเท้า อ้าว เขาให้เราถอดรองเท้าเหรอพ่อหรือว่าไม่ต้อง
วางนั่นแหละแต่ของนั่นแหละแต่ตรงโน้นวางนั่นแหละ
ต้องถอดรองเท้าค่ะ
ถ่ายรูปออกมาเราก็ได้รูปของตกของเราคนไม่ค่อยมีถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปไว้ก่อนได้นะครับ ตอนเรามีงานบายสีที่ออกมา ถ่ายรูปไว้ก่อนได้
ขอไว้ตรวจบัตรคิว
เอาบัตรคิวไว้ด้วยนะ
จำวัด038อาจจะมีโชคกับบัตรคิวนะครับไม่แน่
33จำไว้ก่อน
63
ต้องถ่ายรูปไว้
ใช่ไหม
เบอร์อะไร
ของแม่33
ที่ถูก34
อันนี้เราก็เดินสะพานพญานาคนะ
อันนี้จุด
สวยจัง นี่เป็นพญานาคนะลูกน้องภู ไหมนี่สะพานเนี่ยพญานาคเห็นไหมลูก สวยมากสวยไหม
ยาวมาก
ยาวมาก
ยาว
ห้ามสนนะลูกสนไม่ได้นะ รู้เปล่า
เต่า เต่าเต็มเลยเต่า มีเต่าด้วย ใช่เต่าว่าเต่า อ๋อไม่มีบัตร
เจ็บขาอยู่
ไม่เข้านะ
สวยจังเลย พี่ภูครับพี่ภูครับพ่อเรียกครับ นี่ก็จะมีรถทำเนาะทำความสะอาดนะ สุดยอดเลย อันนี้เขาจะให้เราถอดรองเท้าไว้นะคะไม่ได้ใส่รองเท้าเข้ามานะ แล้วก็มีบัตรคิวนะคะเอาหย่อนตู้ไว้ตรงทางเข้าสะพานพญานาคนะ ก็สงบเงียบนะอากาศข้างในเย็นมากวันนี้เป็นวันพุธนะ ที่นี่คำชะโนดนะคะ วังนาคิน จังหวัดอุดรธานี นี่เข้ามาข้างในเงียบสงบนะลมไม่มีแต่อากาศเย็นมากวันนี้อากาศเย็น สาธุ สาธุ
จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนนะครับท่านขอได้ที่นี่อยากเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดได้ที่นี่อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับท่านมีปัจจัยก็เอาปัจจัยของท่านเหน็บที่พานบาสีตัวเองท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาท่านก็เอาปัจจัยของท่านแนบกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่านไว้ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
สาธุ สาธุสาธุ นะครับท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้ววางถวายบนโต๊ะเลยนะครับยื่นให้ท่านนะครับท่านถวายเสร็จแล้วก็ขอให้ท่านจับที่พานบาสีตัวเองนะครับกระผมจะลาเป็นภาพรวมให้เลยนะครับสาธุสาธุลูกหลานขอนำบาสี ไม่ได้จุดนะครับ ไม่ได้จุด ให้จุดก็จุดข้างนอก
เป็นไร แขนยอก โอ้นี่เดี๋ยวก็จะรับทรัพย์หนักเลยรับหนักรับทรัพย์รับทรัพย์ใช่ใช่ว่าต้องตรงแขนก่อนเสีย
อันนี้เราไปไหว้ขอพรปู่กับย่านะคะทุกคนอันนี้
พอรวยแล้ว
อ๋อมาไหว้ตรงต้นมะเดื่อเนาะคืออันนี้ พ่อไหว้แม่นั่งไม่ได้
นี่ใส่กระเป๋าไว้ทีนะพี่ โฟนั่งลง
ถ้ากระโดดลงมาแล้วทำไงเนี่ย
มันไม่กัดคนผมกลับบ้านเลย นี่ยักหน้ายักหน้ามันนี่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 แสดงว่ามีตัวเนี่ย มันยักหน้ามันปักหน้าเรียกใคร เห็นป่ะมันไม่กัดหรอนี่มันอันนี้มันไม่กัด
ไม่ได้กลัวกันหรอกกลัวมันล้น
ยายเห็นไหมไอ้กิ้งก่าน่ะจ่ายักษ์
ที่พ่อมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยมันเก็บแขนได้นะ
นี่มีรอยปูดอยู่ ไม่ใช่ ตัวที่ห่าง ห่างแล้วที่เข้า
วันนี้เรามาขอพรพ่อปู่แม่ย่ากันนะคะ ที่ คำชะโนดนะที่ วังพญานาคคำชะโนดนะคะทุกคนมาครั้งแรกก็นานมากแล้วนะพอมาอีกทีก็แปลกตาเนาะ ก็ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ ก็โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
เปลี่ยนอะไรโบสถ์ใหม่
สวยจัง